รถมาเที่ยวจ้ะ มาดูเขื่อนแม่น้ำก็บอกเป็นเขื่อน ไม่เคยเห็นค่ะ ก็เลยมาดูกันวันนี้
You've been to a dam before?
เฉียก็บอก dam
The first dam I've ever seen.
Dam ฝรั่งก็บอกว่า dam มันเป็นเขื่อนอู้ที่เก็บน้ำจ้ะของฝรั่งเขา โอ้ย อะไรเนี่ย dam มาสันบักเขาว่าแม่รถก็เลยมาเที่ยวดู dam ก็เรียกเขื่อน
Low.
Can go inside the one?
I don't know.
นี่จ้า dam มาสันเขาว่านี่
Harvey Dam built in 2002.
Oh, it's recent.
Opened by Jeff Gallop.
เมชทามอู้สวย
20 year.
So that's like 5 days before birthday.
ได้ โอ้นายนาย20 year
Oh, yeah, before the birthday.
no five 20 year นาย
Dad,
1 year,
อะไร one year
5 days.
yeah,
Can go inside? No?
until before I was born.
I don't know. Do I look? Yes, no, I know.
I don't think you can walk over there, Dad.
Can walk?
No, you can't.
Why?
You can't walk over there.
อุ้ย What's that?
Yeah, you can walk over there.
Same Toto. อ๋อแม่รถมาเที่ยว บอกเป็นสวน เออ มาเที่ยวกันจ้า ก็ให้เดินอยู่หรอกมั้งอ่ะ Can walk อยู่หรอก <coughs> Yeah, have for walk. ไม่ให้เข้านะคะ รถเขาให้แค่นี่จะเดินค่ะ เที่ยวแค่นี้ dam เขาว่าที่เที่ยวแต่เขาไม่ให้รถเข้าเขาไม่ให้รถเข้ามันเป็นที่เก็บน้ำอ่างเก็บน้ำจ้ะอู้ยสวยมากเลย เนี่ย สวยค่ะสวย ที่เก็บน้ำสวยจังเลยจ้า เห็นไหมคะ รถพามาเที่ยวจ้า วันนี้ออกนอกบ้าน วันนี้ผัว holiday ลูก holiday จ้า วันนี้ก็เลยมาเที่ยวจันจ้า วันนี้ เที่ยวกัน2 วัน3 วันเที่ยวอย่างเดียวค่ะทำงานเหนื่อยแล้วก็ต้องเที่ยวมั่งแล้วจ้ะ2-3 วันนี้ต้องเที่ยวกันอย่างเดียว เที่ยวเลย สวยมากค่ะพี่น้อง ลูกชาย <laughs> ลูกชายขึ้นมาข้างบน โอ้ยตาย โอ้แม่รถก็ชอบปั๊บปิ้งเที่ยวเที่ยวเที่ยวอย่างเดียวจ้ะแม่รถ เออ มีคนเดินอยู่นั่นน่ะ มีคนมาเดินเที่ยวอยู่อะเต็มเลยจ้าแม่รถเที่ยวอย่างเดียวค่ะ วันนี้ สวยค่ะดอกไม้วันนี้แม่รถมาเที่ยวค่ะ สวยมากจ้า flower ไหนค่ะ